อาจารย์หมาก
อ๋อวัดโพธิ์ทองล่าง
วัดโพล่าง เนี่ยแหละอาจารย์หมากวัดโพทองล่างเป็นเพื่อนกับ
อืม
อาจารย์เที่ยง
อืม
แล้วก็หลวงพ่ออ่าง วัดสว่างอารมณ์รู้จักป่ะ
อ๋อ อืม ครับครับ
นั่นแหละเนี่ยละชุดเนี้ยละเก่งๆเลยเก่งทั้งนั้น
อืม ครับ
แล้วเขาจะ
ครับขอโทษนะครับ
เชิญเลยครับ แล้วเขาจะสนิทกับ
อืม
สองพี่น้องคู่แฝด
อืม
หลวงพ่อสมกสิน
สงกสินนี่อยู่ไหนครับ
วัดหลักสี่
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 ยังอยู่ไหมฮะ
อยู่ครับอยู่จะออกเกี่ยวเรื่องทำนองเทศมหาชาติเทศแบบทำนองลิกงลิเก
อืม ครับ ครับ
นะหรือจะเป็นอาจารย์ใหญ่ๆดังๆเนี่ย ข้ามไปฝั่งนี้เลย วัดบางรัก
อ๋อ
วัดบางรักน้อยเนี่ย
อ๋ออาจารย์อะไรฮะ
อาจารย์เปียก
ยังอยู่
อยู่ไปถามได้เลยอาจารย์เปียกอ่ะเพื่อนสนิทกับอาจารย์เที่ยง
อืมอาจารย์
ตอนเผาตอนตายเขาจะ